สวัสดีครับ มาชมบุญประจำปีบุญคูณลานครับผมอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายครับผมชมบรรยากาศทางเข้า อ่างานครับ มื้อวันที่หนึ่งคือมื้อวานนี่ครับพี่น้องรับชมครับ คนหลายหลายครับมื้อวานครับพี่น้อง ครับผมนี่คือร้านค้าร้านขายครับขายของกับข้าวกับน้ำครับขายเสื้อผ้าครับพี่น้อง อันนี้คือ อ่าเพิ่น ทยอยกลับบ้านนะเด้อครับผมนี่ครับ ผู้มาเที่ยวงานก็มีครับผม เบิ่งครับคนหลายบ่ครับพี่น้อง ครั้งแรกแฮ่งเยอะกว่านี้ครับแฮ่งหลายกว่านี้ครับผมมาถ่ายบ่ได้ครับมาถ่ายภาพบ่ได้เลยเพราะว่าเป็นหยังครับ คนเยอะมากครับผมผมเลยเพิ่งมาถ่ายเลยครับผมตอนสุดท้ายครับผม เป็นวันแรกของจัดงานนะครับคนคึกคักมากๆเลยครับพี่น้องเอ้ยเงินหมุนเวียน ในอำเภอ ครับผม ของชุมชนครับ หลากหลายครับพี่น้องเอ้ย คนไปเที่ยวครับ อำเภอที่มีสวนยางครับผม ไปจับจ่าย เงินก็หมุนเวียนใน ชุมชนนะครับพี่น้อง ครับผม